ชื่อว่าสะโพกสลาตันเชิญครับ กระโปรงแน่นเลยป่ะเนี่ยโอ้โหเขมวพุงไม่ได้นะ โอ้โหดึงไว้ดึงไว้ดึงไว้ เดี๋ยวหาเจ้าของไม่เจอเลย โอ้โหหัวใจจะวาย ภูมิใจเสนอ การแสดงของน้องนักเรียนชั้นประถมที่สองทับหนึ่ง ในชุดที่ชื่อว่า สะโพกสลาตัน อ้าวเงียบเลย ไม่มั่นใจไม่แน่จริงอย่าอยู่หน้าเวทีนะครับ เดี๋ยวมีดีให้โชว์ให้ดู
เอาเมียไปเถินเอาเมียไปเถินเอาเมียไปเถินสิเอาเมียไปเถิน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 สิเอาเมียไปเถิน ทั้งอ้วนทั้งเตี้ยเมียคอยบอกคือเป็นสาวบ่สูงบ่ขาวคือเมียชาวบ้านเพิ่น ลังถวยล้างจานขี้ข้านบ่มีไผเกินคันเว้าเรื่องเงินเพิ่นคันว่าเอาหูใส่ หน้างานบ้านใดเมียคอยก็ไปแซมแลมไปแจกไปแถมพระเอกหมอลำหน้าใหญ่ บัดเรียกอยู่บ้านเฮ็ดบ่ได้ดังใจสิเอาไปเทิงผู้ใหม่ ให้มันยังกว่าเก่า เอาเมียไปเทิงเอาเมียไปเทิงเอาเมียไปเทิงสิเอาเมียไปเทิง เอามีแต่เงาอาลาดคือสีดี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 ขนาดที่แต่หัวตัวขาวขาวอยากไปนั่งฮ่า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  เรียกกับหัวเงาเงาพออยากมอมเหล่าขาวแล้วเอาเมียไปเถอะ ทั้งอ้วนทั้งเตี้ยเมียคอยจนดีอีหลีแต่ก่อนแต่กี้เรื่องดีน่ะยกให้เพิ่นยามหมูขาขาเฝ้าไปหาไว้เหลือเกินอยากเอาเมียไป เถินให้มันเบิดแนว เอาเมียไปเถิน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  เอาเมียไปเถิน ทั้งอ้วนทั้งเตี้ยเมียคอยเป็นดีอีหลีแต่ก่อนแต่กี้เรื่องดีนยกให้เพิ่น ยังโมขาขาบอกไปหาเหลือเกินอยากเอาเมียไปเถิน ให้มันเบิดแนว เอาเมียไปเถิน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  เรียกว่าการงานบ่สั่งอ้างตะพูดขาดขาอยู่เบิดปี
โอ้โห สวดๆครับ นางรำชุดนี้สุดยอดจริงๆนะเมียไปเทิร์น <laughs> ชุดสะโพกสลาตันนะครับมีงานบุญงานบวชคนจุกบวชนาคไม่ต้องไปที่ไหนแล้ว นะชุดนี้แหละนะครับไปรำหน้านาคไปเป็นนางรำรับรองโอ้โหบุญกุศลเกิดอย่างแรงเลยเอาเมียไปเทิร์นครับ ชมแล้วประทับใจก็อย่าลืมจับจองเป็นเจ้าของมาลัยน้ำใจด้วยนะครับ คนละสิบพวงยี่สิบพวงคนละร้อยสองร้อยคนละพันสองพันพวง <laughs> เอ๊เห็นแต่คุณนายท่านเลขาท่านเลขาไม่ยอมมาไหม ท่านเลขา <laughs> ท่านเลขาสภาไปไหนเนาะ อย่าลืมนะครับติดต่อได้นะครับสำหรับชุดนางรำชุดนี้มีงานบุญงานบวชคนจุกพลนาคขึ้นบ้านใหม่ติดต่อได้พี่น้องโอ้โหดูแล้วประทับใจเหลือเกินนะครับ ลืมจนว่าผู้ครองในบางคนเนี่ยแทบจะหาพวงมาลัยไม่ทันแล้ว <laughs> นะครับเป็นมาลัยน้ำใจนะครับสำหรับน้องๆนะครับคุณครู ภาคินสุขจันทร์นะครับผู้ทำการฝึกสอนในชุดนี้แหมประทับใจจริงๆต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับนะสำหรับชุดเอาเมียไปเทิร์นด้วย